กลับมาพบกับการแข่งขันกันต่อใกล้จะทราบแล้วนะครับว่าใครจะต้องออกจากบ้านไปในคืนนี้ สำหรับเพลงต่อไปเนี่ยแค่ฟังชื่อก็เจ็บปวดแล้วครับเพราะว่าชื่อเพลงคือ ใจกลางความเจ็บปวดนะครับจากตัวแทนภาคกลางครับต้น V9
เป็นคนสุดท้ายที่ได้รู้ความจริงเรื่องที่ฉัน นั้นถูกเธอทิ้งคนโง่ที่เพิ่งจะเข้าใจ เรื่องเธอและเขา เก็บอยู่นานเท่าไหร่ มาเฉลยเอาในตอนท้ายกับตาตัวเองจนซึ้งใจถูกทำร้ายโดยคนรักเจ็บแค่ไหนต้องพร้อมเข้าใจ อยู่กับแผล เธอให้ไว้กับความทรมานอยู่ข้างในนี้ อยู่ตรงกลางใจอยู่ที่ใจกลางความเจ็บปวดรวดร้าวที่มี ไม่เคยคิดเลยสักนิดว่าชีวิตต้องมาพบจุดจบอะไรอย่างนี้ เจ็บแต่ยอมไปปล่อยวางดวงใจให้กับคนที่เขาต้องการ เธอจากไปแล้วเหลือเพียงความอ้างว้าง คงมีเวลา ให้พอจะเรียนรู้ ให้กลับมาอยู่ดูแลตัวเองอีกครั้ง อยู่ตรงกลางใจอยู่ที่ใจกลางความเจ็บปวดรวดร้าวที่มี ไม่เคยคิดเลยสักนิดว่าชีวิตต้องมาพบจุดจบอะไรอย่างนี้ เจ็บแต่ยอมไปปล่อยวางดวงใจให้กับคนที่เขาต้องการ เธอจากไปแล้วเหลื อเพียงความอ้าง
ต้น V9 ครับ อ่าขอเสียงปรบมือให้กับเหวยเหวยและน้องเบียร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ เชิญคุณทาทาครับ
สวัสดีครับต้น อาทิตย์นี้พี่ไม่แน่ใจว่าต้นไม่มั่นใจอะไรหรือเปล่า พี่รู้สึกว่าต้นอั้นๆยังไงบอกไม่ถูก คืออารมณ์เพลงอ่ะต้นมาเต็มที่ แต่ว่าด้วยด้วยเสียงร้องเนี่ยพี่พี่เห็นเลยว่าต้นแบบเหมือนเหมือนยังออกมาไม่เต็มที่บางทีต้นกล้าเล่นไม่กล้าเล่นน่ะ เพราะพี่พี่พี่ว่าพี่รู้จักต้นดีประมาณนึงเลยแหละนะ แล้วพี่เคยพี่เห็นเลยว่า ต้นเนี่ยเวลาต้นจะทำอะไรต้นทำเลย แต่อาทิตย์เนี้ยต้นแบบ hold back ไว้เยอะบางทีแบบจะร้องดีไม่ดีวะจะทำดีไม่ดี เฮ้ยจะเอาดีไม่ดียังคือมันอาทิตย์เนี้ยพี่รู้สึกว่าได้เลยว่าต้นเป็นแบบนี้ แล้วก็มีเพี้ยนมีเพี้ยนมากพอสมควร ยังไงต้นจะต้องระวังให้มากกว่านี้นะครับ ต้องระวังให้มากกว่านี้ อาจจะต้องซ้อมเยอะขึ้นเกี่ยวกับเพลงไทย เพราะว่าเพลงฝรั่งเนี่ยพี่หมดห่วงเกี่ยวกับตัวต้นเลย แต่เพลงไทยเนี่ยพี่ค่อนข้างเป็นห่วง แต่ว่าโดยรวมยังไงต้นก็พี่ก็ชอบต้นแล้วก็รักต้นอยู่แล้วไม่ต้องห่วง พี่เชียร์ต้นอยู่แล้วครับ
คุณแมวครับ
สวัสดีครับต้น พี่จะเล่าอะไรให้ฟัง คือ นักร้องนักดนตรีคนที่เก่งๆมากๆเนี่ย เวลาเขาร้องหรือทำอะไรไปถึงจุดที่เขาเรียกว่า เขาสุดแล้วกับตรงนั้นเนี่ย คือ ในสายตาของคนดูหรืออะไรเนี่ยเขาเก่งมากๆแล้วรู้ไหมว่าเขาทำยังไง เขาคิดเขาหาว่าเขาจะทำอะไรต่อไป ให้ดีกว่าเดิม คือต้นเนี่ยเก่งอยู่แล้วแล้วทำได้ดีแล้วอาทิตย์ที่ผ่านๆมาพิสูจน์แล้วว่าเก่งแต่ว่าพี่มีความรู้สึกว่าอาทิตย์นี้มันไม่ได้มีอะไรมากไปกว่าเดิม เพราะฉะนั้นต้นต้องหาอะไรมากกว่านี้ละ ไม่ว่าจะเรื่องของสำเนียงหรือว่าอะไรต่างๆก็แล้วแต่พี่พี่ บอกไม่ได้เราต้องไปค้นหานะครับต้องต้องไปค้นหาตัวเองให้เอามานำเสนอ ให้มันมีสีสันที่มากไปกว่าเดิมนะครับไม่งั้นพี่ก็จะได้ยินว่าเฮ้ยต้นเริ่มเพี้ยนละเริ่มอะไรเงี้ยนะมันเริ่มติเห็นไหมครับเพราะว่าเราไม่ได้ move ไปข้างหน้าเราอยู่กับที่แค่นี้ครับ
ครับ
คุณไก่ครับ
ครับดีใจนะครับวันนี้ได้คอมเมนต์ต้นสักทีหนึ่งเว้นมาหลายอาทิตย์ วันนี้ร้องได้ดีถือว่าร้องได้ดีนะแต่ว่าใน standard ของต้นเนี่ยพี่ว่าก็ยังดีไม่พอร้องได้ดีแต่ที่สำคัญที่สุดมันไม่ค่อยได้ใจเท่าไหร่นะครับคือพี่ว่าความรู้สึกของการ ad-lib เราลืมไปหรือเปล่าว่ามันมาจากอะไรมันมาจากอารมณ์นะมันไม่ใช่มาจากเทคนิคตอนนี้พี่รู้สึกอย่างเดียวคือว่าต้นเนี่ยเอาเทคนิคมาใช้ไม่ว่าจะเป็นการ pause หยุดเพื่อจะรอให้อ้างว้างสุดท้ายให้มันว้างยาวที่สุดเท่าที่จะทำได้สั่นลูกคอ กี่ชั้นอะไรก็ตามตรงจุดนี้เป็นจุดสำคัญที่ที่บางทีเราจะไปนึกถึงแต่เทคนิคว่าเราจะทำร้องยังไงให้ดีแต่ว่าลืมนึกถึงอารมณ์ไปนะครับอย่าลืมจุดนี้แล้วก็ตอนวันนี้มีเพี้ยนเยอะประปรายทีเดียวตั้งแต่ตอนนั้นตอนที่ยืนนั่งอยู่ที่พี่ยังคิดว่ามอนิเตอร์ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่แต่พอมาข้างหน้าก็ยังมีอยู่เยอะทีเดียวนะครับเรื่องสำคัญที่สุดคือต้นมีความสามารถมากเพราะฉะนั้นพี่คาดหวังมากและการดีไซน์โชว์สำคัญมากเช่นเพลงนี้มันมีดนตรีคล้ายๆกันหมดตั้งแต่ทั้งทั้งเพลงมาดีไซน์หน่อยสิว่าตอนต้นจะเบาไหมตอนต้นจะไม่มีดนตรีไหมมี peak ตรงไหนเบรกตรงไหนนี่คือหน้าที่ที่คนศิลปินควรจะคิดตรงนี้นะครับครับโชคดีครับต้น
ต้น V9 ครับ